ทุกคนคะ นี่คือร้านอาหารสูตรลับ ฉบับชาววัง พิกัดบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร มาทานครั้งแรกติดใจ กลับมาทานอีกครั้งก็ยังไม่ผิดหวัง ร้านนี้มีชื่อว่า กระทิงซีฟู้ด ที่นี่ร้านเขาบรรยากาศดีมากๆ มีโซนให้นั่งหลากหลาย มีของเล่นเยอะแยะ เอาใจเด็กๆ เหมาะมากสำหรับกลุ่มครอบครัว มาที่เมนูแนะนำของที่นี่กันเลย มาแล้วต้องได้กิน กุ้งแม่น้ำเผา ที่มาพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด ปูไข่ดองแบบไทย น้ำพริกโจร ปลาช่อนโฮกฮือ ต้มกะทิปลาสลิด แกงรันจวนเนื้อปลากระพง ปลากระพงราดพริกสด และภายในร้านยังมีโซนคาเฟ่ให้จิบเครื่องดื่มชิลๆ บรรยากาศผ่อนคลาย เหมือนได้ไปนั่งริมทะเลอีกด้วย บอกเลยว่าที่นี่ซีฟู้ดสดใหม่ทุกจาน แถมรสชาติอร่อยจนต้องยกนิ้ว ร้านสวย อาหารอร่อย บรรยากาศดีแบบนี้ เอาไปเลยเต็ม 10 กระทิงซีฟู้ด